ท่านผู้ชมครับมันมีเหตุน่าเศร้าเกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชนะฮะมีผู้ชายคนหนึ่งเขาใช้มีดแทงภรรยาจนเสียชีวิตเขาอ้างว่าจับได้ว่าภรรยาเนี่ยนอกใจ
อุ้ย
ก็จะมาขอเงิน3 ล้านกว่าบาทคืน ที่ทำมาค้าขายเปิดร้านอยู่ด้วยกันนะครับแต่ว่าฝ่ายภรรยาไม่ให้นะครับก็เลยบันดาลโทสะใช้มีดแทงจนเสียชีวิตอยู่คาบ้านครับ
เดี๋ยวเบื้องต้น
นี่คนที่นั่งร้องไห้อยู่นี่ชื่อชานุสิทธิ์นะครับอายุ52ปีนะครับ แล้วก็ร้องไห้เสียใจนะหลังจากก่อเหตุใช้มีดทำครัวปลายแหลม แทงภรรยาชื่อนางสุริพรอายุ49ปี จนเสียชีวิตในห้องนอนบนชั้น2ของบ้านนะฮะ ส่วนนี้ข้างล่างที่เขาลงมามอบตัวกับตำรวจนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเที่ยงวันนี้แหละครับเป็นบ้านพักในซอยกระโรม10ถนนกระโรมตำบลโพเสด็จอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ นางสิริพรเนี่ยเสียชีวิต อยู่บนชั้น2เนี่ยนะฮะโดยการถูกแทงด้วยมีดนะครับ รวมทั้งหมด8แผลด้วยกันนะฮะ หน้าท้องนี่3หน้าอกซ้ายอีก2สะบักซ้ายด้านหลังอีก1ลำตัวข้างด้านซ้ายอีก1แล้วก็ขาซ้ายอีก1แผลนะครับมีมีดปลายแหลมด้ามสีเหลืองตกอยู่ในที่เกิดเหตุ1เล่มนะครับ ส่วนในห้องที่เกิดเหตุก็นี่ฮะเต็มไปด้วยร่องรอยการต่อสู้ข้าวของกระจัดกระจาย มีเงินสดเนี่ยกระจายอยู่ในพื้นที่เนี่ยจำนวนหนึ่งด้วย นายชานุสิทธิ์อ้างว่าอย่างนี้ฮะที่ให้การกับตำรวจในเบื้องต้นเนี่ยนะครับเขาอ้างว่าเขาเป็น ตัวเขาเนี่ย กับเมียเนี่ยคือผู้ตายเนี่ยนะฮะเป็นเจ้าของแผงขายสินค้าเบ็ดเตล็ดในตลาดพืชผลหัวอิฐ ก็แต่งงานอยู่กินกันมา30ปีไม่ได้จดทะเบียนสมรสมีลูกด้วยกัน2คนเป็นผู้ชายทั้งคู่ คนโตอายุ26คนเล็กอายุ16นายชานุสิทธิ์บอกว่าระยะหลัง เมียของเขาเริ่มมีพฤติกรรมแปลกไปนะฮะแล้วชอบชวนเขาทะเลาะเรื่องหนี้สิน แล้วเขาอ้างว่าเมียของเขาเนี่ยไปปันใจให้ชายอื่น ซึ่งเขาไปพบว่าเงินที่ได้จากการค้าขายแล้วเก็บกันมา 3,500,000 บาท มันหายไปจากบัญชีเงินฝาก มันก็ทำให้เริ่มมีปัญหาครอบครัว วันนี้มีปากเสียงกันอีก นายชานุสิทธิ์บอกว่าเขาเนี่ยตั้งใจจะมาขอเงิน 3,500,000 บาทคืนจากภรรยา แล้วถ้าเกิดจะไปอยู่กับใครคบกับใครเนี่ย เขาไม่ว่าเลยเดี๋ยวเขาจะพาลูกๆเนี่ยออกไปอยู่ด้วยกันที่อื่น แต่ภรรยาเขาไม่ยอมให้เงิน แถมยังบอกว่าตัวเขาเนี่ยโง่เอง เขาก็เลยโมโหคว้ามีดมาจ้วงแทงไปหลายครั้ง พอตั้งสติได้รู้ว่าเมียเสียชีวิตก็เลยโทรหาลูก แล้วก็ลงมานั่งรอตำรวจที่ชั้นล่างของบ้าน
ก็ว่าผมเคยคว้าตังไว้กับเขาตามหลานหน้าซึ่งก็ค่อยเลยเรียบร้อยว่าขึ้นเพิ่นนั้นมีอยู่ที่เขาตามหลานหน้านี่เขาจะเก็บหรืออะไร พูดถึงเนี่ยซึ่งเลยก็ผมว่าก็ ซึ่งทีนี้เพิ่งจะตายเขาจับแม่ก่อนซึ่งผมก็บอกว่าเอาคืนนั้นนะว่าคือในผมนะแต่แล้วผมจะพาลูกสามคนออกจากบ้านนี้ ผมมีข้อแต่ทางกลับเลยก็ผมก็พาลูกออกนี่กับพาให้ก็เลยเขาก็ไม่ให้ก็ว่าโอ้ไปเลยก็ตังคือละกันโง่ก็โง่คือไป
แต่นี่เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ก่อเหตุนะฮะต้องให้ความเป็นธรรมกับ คุณสิริพรที่เสียชีวิตด้วยนะ
ค่ะ
เพราะว่าตอนเกิดเหตุก็ไม่มีใครรู้ใครเห็นอะไรใช่ไหม
อืม
อยู่กันแค่2คนอีกฝั่งหนึ่งก็ตายไปแล้วไม่สามารถมาชี้แจงอะไรได้แล้วนะครับ วันนี้คุณณัฐปิยชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้นะครับทุกผู้ชมครับได้ภาพจากกล้องวงจรปิดทางออกหมู่บ้าน ช่วงตี 3วันนี้นะฮะ จะเห็นภาพผู้ตายนะครับ นางสิริพรนะฮะขี่จักรยานยนต์พ่วงข้างออกไปเปิดร้านขายของที่ตลาดหัวอิฐ ก็ไปตั้งแต่เช้าเลยเนี่ยเช้ามืดเลยนะครับ จากนั้น 7:11 น.นายชานุสิทธิ์คนก่อเหตุกับลูกชาย ขี่จักรยานยนต์ ออกไปซื้อกับข้าวที่ตลาด จนกระทั่ง 12:03 น.หลังจากปิดร้านละนะฮะ ตัวของนางสิริพรก็ขี่รถกลับมาที่บ้าน นี่จักรยานยนต์พ่วงข้างนี่นะฮะ จากนั้นไม่นานเหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นแล้วครับ ตอน 13:38 น.นี่ตำรวจกับกู้ภัยได้รับแจ้งเหตุ ก็มาที่ที่เกิดเหตุแล้ว 14:55 น.ตำรวจก็คุมตัวนายชานุสิทธิ์ ไปโรงพัก ตอนที่มาถึงคุณสิริพรก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับ มีเพื่อนบ้านคนหนึ่งนะฮะบ้านอยู่ติดกันบอกว่า สามีภรรยาคู่นี้อยู่บ้านหลังนี้มา 5-6 ปีก็ดูรักใคร่กันดีไม่เคยมีปัญหาทะเลาะกัน ก็มีช่วงที่ผ่านมา1 เดือนนี่แหละที่เริ่มดูแปลกๆทั้งคู่ไม่ไปไหนมาไหนด้วยกันเหมือนแต่ก่อนเวลาขายของก็ต่างคนต่างไป เที่ยงวันนี้ เธอบอกเธอได้ยินเสียง ร้องลักษณะกรีดร้องแล้วเสียงมันเงียบหายไปก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในบ้านหลังนั้นหรอกจนกระทั่งมีรถกู้ภัยกับตำรวจมา
จะมีเสียงวีดยาวทีนี้แล้วก็หายไปเลยเสียงนั้นทีนี้
อืม ได้ยินเสียงทุบตีอะไรไหมครับ
ก็ไม่รู้ ไม่ได้ยินแต่ได้ยินเสียงเหมือนเสียงวิ่งเสียงเดินเหมือนเด็กซนน่ะเหมือนเด็กหลายคนวิ่งกันนะ
คือที่ผ่านมาไม่เคยได้ยินเขาทะเลาะกัน
ไม่เคยได้ยินเขาแล้วก็อยู่กันเงียบ
ส่วนลูกชายคนโตนะครับ บอกว่าหลายปีมานี้พ่อกับแม่ แม้จะอยู่บ้านเดียวกันแต่ก็ต่างคนต่างอยู่นะฮะ ไม่ได้คุยกัน ขณะเดียวกัน ไม่กี่วันที่ผ่านมาพ่อก็ได้มาปรับทุกข์บอกจะพาลูกๆไปอยู่ด้วยที่อำเภอท่าศาลา ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นก็เลยตั้งใจว่าจะไปขอแบ่งเงินจากแม่ ที่เป็นเงินเก็บ 3,500,000 บาทแต่แม่ไม่ยอมให้ มันก็เลยเกิดเหตุขึ้น
พ่อบอกให้เงินก็เหมือนให้ผ่านไปมากกว่าเพราะถ้าพูดจริงเรียกว่า รวมทั้งลูกแต่จะไปสนใจเจ้าผู้ชายมาซะมากกว่าอีก เรียกว่ามีความจริงใจกับผู้ชายที่เข้ามาเป็นชู้เอามาแทนแล้วก็เขี่ยลูกๆกับพ่อทิ้ง
เราโกรธพ่อไหม
ฮะไม่ได้โกรธเลยพ่อแม่ก็เป็นคนประเภทที่ยังไงดีอะไม่ได้มีความสำนึกเลยเป็นพื้นฐาน
เราโกรธ
ไม่ได้มีความสำนึกจริงใจรักลูกเป็นพื้นฐานเลย
แต่นี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางผู้ตายเขาด้วยนะเขาไม่สามารถมาพูดหรือว่าอธิบายชี้แจงอะไรได้แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็มีญาติที่เป็นพี่เขยของคนก่อเหตุนะครับ บอกว่าก็รู้สึกสงสาร คนในครอบครัวมากนะฮะที่ต้องมาเจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้แล้วต้องมาจบลงแบบนี้
เคยไหมพี่เคยพาผู้ชายคนอื่นเข้ามาในบ้านไหมช่วงที่พี่ไก่ยังอยู่อ่ะ
นั่น ก็เนี่ยหกลูกชายเขาบอก5 คนแล้วนะ
อืมแล้วเรื่องเงินที่ว่าเอาไปเปย์ผู้ชายนี่เหรอพี่
5 คน ครับไปหมดเลยไม่มีไม่มีเฮือนลูกก็เอาไปด้วยนะ
มีไหม
เฮือนลูกที่ฝากอะไรมันขอถอนว่าไปซื้อที่นู้นนี่มันหลอกลูกไปหมดเลย
อืม
ไม่รู้
ตอนนี้ศพของ นางสิริพรนะครับตำรวจส่งไปชันสูตรอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลมหาราชนะครับส่วนนายชานุสิทธิ์ ถูกแจ้งข้อหาเจตนาฆ่าผู้อื่นนะฮะ คุมตัวไปที่สภ.เมืองนครศรีธรรมราชดำเนินคดีตามขั้นตอนแล้วนะครับ